ไปอุ้มกับล่างไม่ได้ ใช่พวกมันปะ
มันไม่น่ามาจอดอย่างนี้หรอก
สั่งหาพ่อมึงหรอคนดูอีลูกชู้มีปัญญาไปเล่นเองปะ
ปั๊บแล้วหนีปั๊บแล้วหนีปั๊บแล้วหนี กอตนะพี่ อันนั้นพี่สกอตอันนั้นพี่สกอต มึงล่าอยู่กับพี่บอสเหรอตอนเนี้ย
มึงเอ้ยมึงเปิดไมค์ตะโกนทำไม
พี่บอสลากอยู่ไอเลบอกแรกออกมาแล้วแล้วมึงก็ไปลงสอนอเลย
เฮ้ยมึงเปิดไมค์ตะโกนทำไม
เฮ้ยพี่รถพังพี่รถพัง
เขียนไม่ได้ครับ รู้แล้วใช่ไหมว่าบริเวณตรงไหนบริเวณสอนอว่าง
รู้แล้วครับรู้แล้วครับคุณตำรวจขอบคุณมากครับ
ไอ้พวกเราดูรูปในทวิตอะตำรวจเขาลงให้ดู
ใช่ครับลงไว้ให้
สอนอ
ใช่ โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ พี่หลวด บอกการกินนังด้วยครับพี่ว่ามันรู้หรือยังบริเวณสอนอ
โอเคครับได้ครับ
เออเหมือนฝากด้วยนะพี่มันติดมึนอยู่เลยอ่ะ
มันไม่ออก
กากีนางครับรูปอยู่ในทวิตแล้วนะครับบริเวณ
ยิงอย่ายิง
ผมครับเพื่อนเอากกนมาใส่เลยดิเอา
พี่วียิงมันไงไอ้เหี้ย
ไม่ให้ตำรวจออกมาไง ทำไม
มันออกมาแค่คันเดียวเท่านั้นแหละ มันเปลือง
ไอ้นี่แค้นกูหรือเปล่าเนี่ย อะไรครับเนี่ยคุณตำรวจ
คันไหนอะคันไหน
วิชั่นครับตำรวจครับวิชั่นครับ
วิชั่นยิงทำไมอ่ะวิชั่นยิงอ่ะ
คันนี้พี่คันนี้
อะไรครับคุณตำรวจอะไรครับ
คันนี้ไม่มีปืนนะครับคันนี้
แม่งเอากูทั้งสอนอเลยเฮีย อะไรเนี่ยครับคุณตำรวจอะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย
ตำรวจครับวิชั่นนะ
อะไรครับคุณตำรวจ เอาจับผมไหมครับ
ได้เลยพี่
ฮัลโหลครับจับทำไมเหรอครับเนี่ย
เองบริเวณสอนอนะครับ
ไอพี่ตอนโดนอะไรอะพี่
ไม่ผมยิงตอนไหนเหรอครับ
ลงไปดูในรถพี่ตอน
ผมสามเห็นนะครับ
อะไรนะครับ
สอนอนะครับ
โอ้แม่งโคตรเยอะ
จี้อยู่ไหนอยู่สนอไหมครับ
ตัวมันร้ายเลยดิ
ใครว่างรับเรื่องไหมครับ
เรื่องอะไร
เคลียร์ยิงบริเวณสนอให้หน่อย
C8 HCI
ผู้ต้องหาอยู่ในสนอแล้วครับ
วิชั่นยิงหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับ เขาลงความเห็นว่าเป็นคุณครับทุกคนเลย
ไม่โดน
ฝากทำเคสหน่อย นี้ เดี๋ยวขออนุญาตปลดปืนก่อนนะครับ
ครับ
เป็นพี่เขาอยู่ในสอนอแล้วครับผมคุณตอติ อ่ะเดี๋ยวคุยกับคนนี้นะครับเขาเป็นคนเห็น
ครับเรายิงในพื้นที่สอนอนะ
ครับ
โอเคก็จะโดน100,000นะก่อเหตุในบริเวณสอนอ
อันนึงเลยเหรอครับ
ใช่ครับใช่ใช่
เราอยู่ไหนครับ
ครับตำรวจผมไม่รู้เรื่องเลยครับพี่
โอเคครับโอเคครับ
โอ้นี่ใครครับ
อันนี้ใครครับเนี่ยอันนี้เกี่ยวด้วยใช่ปะ
มานี่หน่อยได้ไหมครับคุณตำรวจ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
แล้วเมื่อกี้ผมยังเห็นวิชั่นยิงอยู่เลยนะครับเมื่อกี้เนี่ยกับผมอะ
ก็เราก่อเหตุละเราตำรวจกำลังไล่คุณอยู่ไง
อย่าเปิดนะอย่าเปิดนะ
ใช่แต่ตำรวจก็ไล่ล่าวิชั่นได้เหมือนกันครับตอนนี้
เหมือนหิวอะ
โอเคครับก็จะโดน100,000กับหลบหนีนะหลบหนี2,000เป็น120,000ก็จะใส่บินนะครับ แล้วก็จะโดนคดีปืนอีก10,000นะครับ
ครับครับโอ้โห
คนตัวนะ
112,000ครับ
ทำไม
หารสองไหม
ทำอะไรให้เป็นภาระคนอื่นตลอดเลย
อะไรมึงเป็นภาระอะไรแทนกูเนี่ยกูเล่นไอ้เหี้ย
ที่สมรู้
อะไรนะครับ
ผมไม่รู้เรื่องครับตำรวจ
แต่คุณนั่งรถไปกับคุณต๊อต
โดนทั้งหมด100,000
ใช้บัตรอันเจลได้ป่ะครับ
ผมเห็นก็คือพวกคุณนั่ง
ได้ครับแป๊บนึงนะขอจะใส่บินก่อน
คนนั้นคนเดียวเลยครับ
ทำไมอยู่ๆสมองผม
โดน112,000
ไม่นี่อยู่
โอเคครับ
จำคุกเท่าไหร่
แต่คุณเป็นคุณตกรถจากรถเขานะที่ผมมา
ใช่ไม่ตกกับรถพี่ครับพี่คนนึงครับ
จำคุกเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้คนนี้โดนแล้วคุณโดนเคสอะไรครับเขาจับคุณมาเพราะอะไร
คนนี้
เฮ้ยเขือ
แบบวิ่งหนี
เขือ ไอคนที่มานั่งกับพี่มันไปไหนอะน้อง
ไม่รู้ผมมากับพี่ซูน
ไม่พี่ยาวบาบัต
มึงทำไรของมึงวะ
ไม่ผมมากับพี่ซูนผมไม่ได้แล้วผมวิ่งหนีตำรวจผมตกรถแล้ว
มีบัตรอันเจลไหมเนี่ย60อะ ของพี่อยู่ในรถอะดิ
มีพี่แต่ว่าผมไม่ได้นั่นอ่ะแต่ว่าผมไม่ได้มากับพี่อ่ะ
โดนจำคุกทั้งหมด1 ชั่วโมงครึ่ง
แล้วผมต้องใช้บัตรอะไรบ้างเนี่ย
ใช้บัตร60ได้อย่างเดียวครับตอนนี้
ผมมีอยู่ในรถนะครับ
บัตร60กี่ใบครับ
เดี๋ยวผม
ใช้2ใบครับ
ผมมันอยู่ในรถอ่ะมันอยู่ในรถได้ไหมครับ
ให้เพื่อนคุณเอาให้ได้ไหม
ขอโทษนะครับตลอครับ
เฮ้ยเฮ้ยเสียงคุณเฮ้ยเฮ้ย
เละเอ้ยเฮ้ย
อะไรวะ
อย่าเปิดประตูอย่าเพิ่งเปิดประตูเป็ด
เอาให้เขาให้เขา
นะอย่าเพิ่งออกจากสอนอ
เอาให้คนนี้ก็ได้เอาให้พี่คนนี้ก็ได้นี่
ตำรวจไม่ต้องบอกเลขผมหรอก
คุณตำรวจเลขอะไร
เลข
คุณ
492ครับ
เลขอะไรนะครับ
492ครับตอนตี2ใบติดขั้นต่ำอีกครึ่งชั่วโมง
เอ้ยให้พี่
ฮะ
ผมให้ไป2ใบนะครับตำรวจ
โอเคครับคุณตอติขออนุญาตเจลนะครับ
อ้าวเจลอะไรอีกอะครับ
พี่ผมติดกี่
ขั้นต่ำครับเป็นคดีแดงครับ1 ชั่วโมง
แต่เมื่อกี้ผมให้ไป2ใบ
30 นาที
อยู่นี่ให้ทำ
เอ้า
ตำรวจเมื่อกี้
เมื่อกี้ชั่วโมง
นั้นขอคืนใบหนึ่งครับ
อันนี้
ขออนุญาตแจ้ง
ให้ใครเอ่ย
ครับขออนุญาตแจ้งคดี
อะไรอ่ะ
จะโดนสมรู้นะครับ
วันนึงนะ
ครึ่งนึงจากคนนู้นคือปรับ56,000นะ
อันนี้เราให้อันเจลคือเราจะให้อันเจลแค่ใบเดียวใช่ไหม
มาให้เลยครับ
โอเค2ใบนะครับ
พี่ต่อผมเลือกออด้าหน่อยได้ปะ
เฮ้ยมึงเอาใบเดียวใบเดียวดิใบเดียวใบเดียว
ผมด้วยไงของผมด้วยไง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ๋อเขาอันเจลคนละชั่วโมงอ่ะ
ประกันโทรศัพท์ไหมครับ
ประกันครับตำรวจครับผมโดนผมต้องมีขั้นต่ำด้วยหรอผมแค่สมรู้
ใช่เป็นคดีแดงสมรู้คดีแดงคือ
คดีแดงอะไรอะครับไม่ได้อุ้มไม่ได้อะไรเลยนะคุณตำรวจ
คือคุณก่อเหตุมาเลยสนมันคือคดีแดงใช่
ปืนคือคดีแดงนะครับอาวุธคือคดีแดงหมดเลยครับ
แต่ว่าผมมาจากรถพี่ผมนะครับตำรวจ
ก็สำหรับผมนั่งด้วย
คุณมาด้วยกันดงครับใช่ผมเป็นคนวิ่งตามคุณนี่แหละ
พี่ต๊อดมึงโง่จังวะ
เฮ้ยเถื่อเกินไปปะ
จำคุกเท่าไหร่อะมิ
เพื่ออะไรอะ
คุกอัน1 ชั่วโมงครึ่งแต่เขาให้อันเจลมา1 ชั่วโมงอ่ะสอง
ถ้าใส่ถ้าแบบว่า2ใบนี่รอดเลยป่ะครับ
2ใบต้องติดขั้นต่ำอีก30 นาทีครับแต่ถ้าอันเจลมาแค่ชั่วโมงเดียว
พี่ต๊อดไม่ต้องเถียงแล้วให้เขาจับเลย
30 นาทีใส่มาใส่มาเลยครับ
โอเคตอนจะเป็น1 ชั่วโมงนะครับผม
เอ้าชั่วโมงหนึ่งได้ไงอ่ะ30 นาที
คือเราเขาอันเจลให้คุณแค่ชั่วโมงเดียวอ่ะ
เออเห็นไหมล่ะ
ก็เหลือแค่ครึ่งชั่วโมงไม่ใช่
ก็เหลือครึ่งชั่วโมง
ก็บวกครึ่งชั่วโมงบวกกับขั้นต่ำอีก30 นาทีครับ
โอเคครับ
เอามาหมดเลยครับเท่าไหร่ครับตำรวจอีกกี่ใบครับต้องให้กี่ใบ
อีก1ใบครับกระเป๋า639ครับ
อย่าเถียงตำรวจมันได้ปากขอและเสียลาชิบหาย
โอเคนะก็ติดขั้นต่ำ30
เออผมไม่ได้อ่านแชทนะตอนนี้ผมไม่ได้อ่านแชทผมอ่านแต่โด
ขอให้อันเจลมาอีกใบหนึ่ง
โอเคก็เหลือ30
เจ็บแม่ โดนนี่ มึงเข้ามาก็มีให้กูอะ โลกอต
ว่าไง
อ้าวมึงโดนเรื่องอะไรเนี่ยเพื่อน
ไม่ตลกเพื่อนไม่ตลก
มึงโดนเรื่องอะไร
หมื่นฟรีอ่ะไอ้เหี้ย
ฟรีจัดเพื่อนโดนกูบอกเลยเล่นแบบเนี้ยเนี่ยเรา
พี่ทำเพื่ออะไรอ่ะผมแม่งไม่มีเงินอยู่ด้วย
ไม่ก็กูไม่รู้ก็กูไม่รู้ว่ามันจะมาแบบมาจับไง
แล้วแม่งโอ้ เหี้ย
โดนอุ้มมีคนมาเจลยัง ฮัลโหล
บอกน้องๆอยู่บอกว่ามันออกหมดแล้วเมื่อกี้มันมี10 กว่าตอนนี้มันน่าจะพร้อมแล้ว
เมื่อกี้แม่งอยู่
ตอนนี้มันน่าจะพร้อมหมดแล้ว
เฮ้ยมึงเป็นอะไรเนี่ยมึงเป็นอะไรเนี่ย
สัตว์อะเมื่อกี้แม่งอยู่ในตู้ฝั่งนู้นเต็มอะเต็มตู้อะแม่งออกไปหมดแล้ว
ใช่ใช่ใช่ตอนแรกมันอยู่เป็น10เลยเนาะเพื่อน
แม่งด่าด้วยถ้าเราติดคุกมาแม่งลุมด่าไอ้เหี้ย
ไม่แต่พูดจริงๆนะเว้ยคือแบบถ้าไม่ใช้ไฟใหญ่อะอย่าอุ้มเลย จริงเปลืองโดนบินอีก
พี่สกอตรู้ไหมที่ผมโดนจับมาเพราะอะไร
ถ้าแบบไม่ 10บวก ขนาดมันอุ้มเรา20เคสอะยังไม่เอ๋อไอ้เหี้ยว่าไงว่าไงเขือ
พี่รู้ไหมนะที่ผมโดนติดมาเพราะ
อะไรเป็นอะไร
คดีเลย
นี่ไงยิงหน้าสอนอโดนบิน100,000ผมโดน50,000
ก็เป็นแบ่งกันจ่ายไง
แบ่งจ่ายอะไรพี่มันไม่ควรโดนเงินผมก็ยิ่งไม่มีอยู่
เออเดี๋ยวกูเอาให้หรอก
คือพอส่งแก๊งยังไม่ครบ
เออ
กูก็เหมือนกัน
งอมเลยอ่ะ
เออแต่มันเอาให้ แต่มันต้องจริงจังกว่านี้เว้ยเฮียต้องเอาแบบมัน จริงๆเราเป็นต่อมันนะเว้ยมันแบบเราไปให้มันอุ้ม แต่มันอุ้มไม่เอ๋อสักคนอ่ะ 20เคสอะ
ทำตัวโง่ชิบหายไอ้ตอติ
20 เคสไม่เอ๋อเลย
อืม
เมื่อกี้มันติดแบบโอ้โหไอ้เฮียอย่างกับบ้านหลังที่สองอ่ะ
แล้วจุดนัดพบแม่งบ้านเดียวกับเราด้วย
ใช่หรอ
ใช่มันไปรวมบ้าน SMD อ่ะไอ้เฮียแม่งอยู่
เดี๋ยวกูเรียกแบบ
ตอนที่ไปได้ตัวหลุดอ่ะ
ฮัลโหลช็อปลองไปเหลี่ยมบอกตำรวจให้หน่อยดี บอกว่ามาฮัลโหลบอกตำรวจให้หน่อยว่าตอตติมาประกันตอตติครับ30 นาทีอ่ะ
บัตรอันเจลอยู่ที่ใคร
พี่มันขึ้น
ติดเล่นจนเสีย
ว่าโดนอะไร มันไม่ได้หรอกมันเหลี่ยมไม่ได้หรอก
อะไรนะ
บัตรอันเจลอยู่กับใครต๊อด
มันบอกคนในน้องก็ได้ครับ
อ๋อได้ได้ได้
โอเคครับลำกูยับอ่ะ
นั่นอ่ะผมว่าควรแล้ว
รู้ไหมกูทำยังไง
แต่กูบอกเลยถ้า
กูปิดแชทละ
ถ้าเพื่อนบวก
กูไม่ได้อยากเล่นอ่านตาม spoil
แต่ถ้าเพื่อนบวกตอนนี้น่าจะเสียเปรียบอ่ะเราอยู่ข้างใน5 คนอะ